เฮียไปไหนกันคะวันนี้
เอาของที่สั่งไว้ ก็คือท็อปหินก็เดี๋ยวเราจะไปดูที่โรงงานเลย
ค่ะแต่ว่าเราสั่งตัดไว้เรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะไปเอา เราเราเดินทางจากสัตหีบไปที่
กรุงเทพ
จริงๆมันก็ส่งได้แหละเนาะถ้าส่งมาประมาณสี่พันแต่ว่าเออเราก็อยากไปดูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่อยากไปดูโรงงานด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่า อ่าเผื่อรอบหน้าได้สั่งอีกหรืออะไรเงี้ยมันจะได้รู้จักกับคนรับออเดอร์ไว้ด้วยแล้วก็คือมันเรื่องของการติดต่องานอะนะครั้งแรกอาจจะต้องไปก่อนอะไรเงี้ยพอ รู้จักแล้วหรือว่าคุ้นเคยแล้วอย่างเงี้ยเวลาสั่งของมันก็จะได้ง่ายเขาจะได้เขาอ๋อคนนี้อะไรเงี้ยประมาณนั้น
อ๋อคนนี้นี่แหละไม่รับแล้วโอเคเอาไปเดี๋ยวไปดูกัน
ครับ
เฮีย
อืม
อะไรเอ่ยเม็ดเยอะ
โอ้หลายรายการเม็ดเยอะ
แก้วมังกร
ก็แค่เม็ดออกไง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう
อร่อยไหม
戻れなくたって忘れないで。でも気持ちは。
โอเค
ว้าวโอเคเพื่อนๆถึงแล้วครับ ทางเข้าตรงไปอีกสิบห้าเมตร ถึงแล้วจ้า Google ขอบคุณมาก
ด้วยความยินดี
แมส ก็ นี่ก็จะเป็น ถือว่าเป็นร้านใหญ่ร้านหนึ่งนะครับก็จะมีพวกหินไม่ว่าจะเป็นหินตกแต่ง เนาะก็จะมีอยู่ตรงโน้นอันนี้ก็จะเป็นพวกสำหรับปูพื้น
อย่างเงี้ยเหรอปูพื้น
ใช่ไซส์เดียวแกรนิโต้แต่ความหนามันจะหนากว่า เนาะ
โอ้โหหนามาก
หนาประมาณสองเซน แกรนิโต้ปกติทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเซน ราคาต่อตารางเมตรก็แล้วแต่สีแล้วแต่ลวดลาย แต่ส่วนข้างนี้ก็จะเป็นสลับเขาเรียกขายคือขายยกผืนก็มีหรือจะสั่งตัดก็มี
ขายยกผืน
ขายยกผืนก็จะถูกหน่อยก็หมายถึงว่าพวกช่างเขาเอาไปตัดเองหรือถ้าเราสั่งให้เขาตัดเขาก็จะมีอีกราคาหนึ่งก็ไปดู
เนี่ยอย่างเงี้ยเอาไปทำพื้นเหรอ
ไม่ใช่แต่งโต๊ะทำ top ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นทำงานเฟอร์นิเจอร์ทำ top อันนี้ถ้าเป็นพื้นก็อยู่ฝั่งนี้ ลำดับความหยาบสำหรับคนเอาไปปูพื้นนะถ้าไม่ต้องการลื่นก็
อ๋อมันหยาบเหรอ
ใช่ เนี่ยพ่นน้ำพ่นไฟ
อ๋อพ่นน้ำพ่นไฟ
เป็น surface อ่านี่ขัดเรียบ
คือเป็นวิธีการทำเหรอ
ปรับผิวหน้าไม่ให้มันลื่น
พ่นทรายละเอียด นี่พ่นไฟ
พ่นไฟใช่เราจะให้พ่นไฟก็จะหยาบๆหน่อยพ่น
อ๋อนี่ขัดเรียบ
แบบนี้คือจะไม่ลื่นอย่างเงี้ยถ้าเราต้องการปูห้องน้ำ
อันนี้ขัดอะไรโวน ก็คือเขาจะเรียงลำดับความมันถึงหยาบ
แต่พวกนี้มันจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าเนื่องด้วยว่ามันมันมีลายแทรกเนี่ยบางทีหินมันจะชอบแตกง่ายเวลาขนส่ง
เฮียสมมติว่าอย่างเงี้ยมันมีราคาอย่างเงี้ยสแลบก็คือทั้งแผ่น
คือ คือซื้อทั้งแผ่นยกยกสแลบเขาเรียก สั่งตัดคือถ้าเกิดว่าเราต้องการสั่งตัดเขาก็จะคิดอีกราคาหนึ่งเพราะว่ามันจะมีเศษเหลือไง แต่ถ้าเกิดว่าสั่งไปเอาไปทำเองเขาก็จะคิดราคายกสแลบ ไม่มีที่เป็นสีอันนี้ก็จะเป็น
มีให้เลือกหลากหลายมากเลยท่านผู้ชม
อันนี้จะเป็นหินเทียม เนี่ยดูเนื้อเนี่ยมันจะเป็นหินเทียม
เนื้อมันจะยังไงอ่ะ
มันจะมีส่วนผสมของ ความเป็นพลาสติกอยู่
อ๋อ
ก็คือมันจะเหนียวขึ้น เพราะปกติถ้าเป็นหินเนี่ยอย่างเงี้ยคือเรามองด้านข้างเรามันจะเห็นนะมันจะรู้
มันจะรู้ว่ายังไงก็เป็นหิน
อ่าผสมหินเทียมเป็นหินเทียมหินผสม
ผสมหินเทียม
คือมันจะมีความเหนียวขึ้นเพราะว่าจะเป็นหินปกติมันบางทีมันจะแตกง่าย
ว้าว สวยมาก
เดี๋ยวไปดูหินสักหน่อยหินตกแต่ง ยกมัดเนี่ยมันมัดเท่าไหร่เพราะว่าตามต่างจังหวัดน่าจะอยู่ที่มัดละสองร้อย สองร้อยปลายๆด้วยมั้ง มัดหนึ่งก็หนึ่งอ่าหนึ่งตารางเมตรก็ขายเป็นหนึ่งเป็นตารางเมตรเนาะห้าคูณสามสิบ อันนี้มันมัดละห้าก็คือสามสิบมัดได้หนึ่งตารางเมตรปกติถ้าต่างจังหวัดก็ตารางเมตรละสองร้อยปลายๆ
อ๋อ
ถึงสามร้อยต้นๆ เนี่ยสองร้อยต้นๆ เนี่ยไม่ถึงสองร้อยใช่แล้วแล้วแต่ลายแล้วแต่สี
อ๋ออันนี้ถูก ลงมา ไอ้นี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยใช่ ก็วิธีการสั่งนะก็คือจริงๆเราต้องทำแบบขึ้นมาวัดจากหน้างานที่เราต้องการจะทำท็อปกว้างยาวเท่าไหร่ลบมุมไหนเจียบากหรือเจีย บัวเจียอะไรเงี้ย อ่าเจาะเป็นอ่างฝังหรืออ่างลอยอ่ามันก็จะมีหมดเนาะอ่าศัพท์พวกเนี้ยเวลาเรามาสั่งก็คือเจาะอ่างฝังเจาะอ่างลอยเจาะอ่างฝังนั่นหมายความว่าเขาจะต้องเจียบัวให้ บัวก็จะมีบัวโค้งบัวเหลี่ยมอะไรเงี้ยเราก็ทำแบบมาเดี๋ยวพาไปสอนทำแบบอีกทีหนึ่ง เจียบนอย่างเดียวเจียบนล่าง อ่าอย่างเงี้ยครับ
ทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายหมด
อ่า ถูกถ้าเราทำแบบไม่เป็นก็มาที่ร้านก็ได้หรือถ้าเราทำแบบเป็นก็ให้ช่างเขาทำแบบมา เดี๋ยวนี้มันง่ายเนาะสั่งส่งไลน์มาคุยกับทางร้านอย่างเงี้ยครับ จ่ายตังค์สั่งตัดเนาะ
ข้างในนี้เป็นการกำลังเอาของขึ้นลงนะคะ
เออนั่นคือยกสลับเนี่ยเห็นหินหินอ่อนที่มีลายอย่างเงี้ยป่ะไอ้พวกที่เป็นลายเนี่ยต้องระวังเวลาเคลื่อนย้ายเนี่ยมันจะชอบแตกตามลายนั่นแหละ
มันเหมือนเนื้อมันคนละเนื้อ เอาจริงๆแล้วอะ
ใช่แต่มันประสานกันอยู่ไงมันเป็นหิน บางลายเนี่ยแพงมากอย่างที่บอกบางทีคือบางหลังเนี่ยตกแต่งหินอ่อนอย่างเงี้ยค่าตกแต่งหินเนี่ยโอ้โหเป็นล้านก็มีนะครับ
ขอเรามาโซนรับของรับก็คือเพราะว่าซ้ายมือเนี่ยจะเป็นส่วนของการตัดแต่ง
ส่วนเจ็ด ตัดแต่งใช่ คือปกติงานแบบเนี้ยมันจะอยู่ในบ้านที่เริ่มจะเป็นบ้านเกรดบนละที่ต้องมีพวกงานสั่งตัดท็อปหิน ถ้าช่างหรือผู้รับเหมาคนไหนที่ทำงานแต่เกรดบนๆเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เนาะ
จอดเทียบคันนี้เลยนะครับ
ครับ
ยาดูคันหน้าขึ้นของนะคะ เขาก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาลองมากนักนะ
ของผมเตรียมกระดาษลังมาลองเนาะกับแผ่นสมาร์ทบอร์ดแผ่นวิว่าบอร์ดมาลองแต่อันนี้คือก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาลองจริงๆแล้วเนี่ยถ้าน้อยชิ้นน่ะก็เตรียม wrap มาด้วยก็ดีจะได้ protect ตัวชิ้นงานเราด้วย
นี่ของเราปะ
ใช่
น่าจะกำลังดูดขึ้นนะคะ
ของเราของเราเป็นสีเข้ม
สวยเลยเฮีย
อืมปัญหาที่เจอก็คือว่า
ไม่ตรงปกนะคะสี
รหัสสินค้าน่ะตรงแต่ สีหน้างานอ่ะไม่ตรงปก
คือในรูปที่เราติดต่อกันทางไลน์ก็คือเป็นสีเทาเข้มเลย
ใช่
แต่พอมารับของมันทำไมมันออกเป็นสีเบจ
คือถามว่าตัวนี้สวยไหมมันก็สวยนะแต่ว่า บางทีเรา
มันไม่ตรงไง
ถูกมันไม่ตรงปกไงบางทีลูกค้าเลือกแล้วอย่างเงี้ย
เห็นเพื่อนก็เกิดอาการสีเพี้ยนนะคะ เรื่องจริง แต่ว่าทางนี้เขาก็ยืนยันว่าเป็นรหัสสินค้าเขา แต่ว่าภาพที่โชว์ในเว็บไซต์มันคือเทาเข้มเลยก็เดี๋ยวรอลูกค้าตัดสินใจนะคะ พี่ยะคงคิดอยู่ว่ายังไง เฮียขึ้นรถแล้ว
ก็ ปัญหาก็อย่างที่บอกมีทุกวันนะไม่ใช่ไม่มีนะครับมีทุกวัน บางทีมันก็เกิดจาก factor ที่เราคาดไม่ถึง ว่างั้นเถิด คาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดมันจะมีแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ย ก็ แต่ดีที่ว่าลูกค้าก็ไม่ได้ต้องการสีเข้มอยู่แล้ว ลูกค้าก็รับได้นะครับ
ถึงแล้ว ว้าว